สวัสดีครับ เราก็เจอกัน อี พี ที่สองนะครับ หลังจาก อี พี แรก คุยกัน ถึงตอนที่ ได้ไปแข่งที่ ระดับภาคที่สงขลาครับ ก็ได้เป็นตัวแทน ได้เป็นได้มาอันดับที่สามครับ ได้เป็นตัวแทนของระดับภาคใต้ ประเภท บินไกลพลังยางครับ ก็ดีใจครับได้เจออาจารย์หลายๆท่านครับปีนั้น ก็เจอครูวิรัตเปิดกระโทก เจอครูเสนี เจอครูแหวน เจอครูประสิทธิ์สลัดทุกข์ เจออาจารย์สุรเกียรติ ซึ่งปีนั้นสพป สพมยังแข่ง แข่งลงยิมเดียวกันครับ แข่งสถานที่เดียวกัน ก็เลยทำให้ ได้ได้เห็นผลงานของหลายๆท่านครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ ผมได้ ได้ดูทั้งสองสังกัดครับ ทั้งสพป สพม หลังจากที่ได้ แข่งเสร็จก็พาเด็กไปซ้อม ซ้อมต่อเลยครับ กลับมาโรงเรียนก็ ก็อีกวันหนึ่งสองวันก็ซ้อมเลยครับ เพราะว่า เราประสบการณ์น้อย ก็เลยต้องซ้อมเยอะกว่ากว่าเขาครับ ก็ก่อนก่อนแข่งที่ระดับชาติที่กรุงเทพสามวันผมก็เดินทาง เดินทางล่วงหน้าไปสามวันเพื่อจะไปซ้อม ก็พาเอารถยนต์ส่วนตัวไปครับ ก็ไป กับเด็ก เด็กสองคน หนึ่งทีมนักเรียนสองคน แล้วก็พาลูกไปด้วยครับ ลูกสองคน แล้วก็ภรรยาครับ ภรรภรรยานี่จะเป็นเจ้าของเรื่องครับที่เครื่องบินเนี่ยครับ ก็เดินทางกันไป ไปเรื่อยๆครับ ไปตั้งแต่ เช้าครับ ก็แวะตลอดทางก็ขับรถไป แปดสิบเก้าสิบเองครับ ผมขี่ ขับรถไปกันเพราะว่าไม่อยากใช้ความเร็วมากครับ มัน อีกอย่างมันกลับเดินทางระยะไกลก็เลยต้องระมัดระวัง ระหว่างทางก็แวะตลอดครับแวะ เพราะว่าเด็กเมารถครับ เพราะว่านานๆ เด็กจะได้เดินทางไกลสักทีก็เมารถกัน นักบินผมก็เมารถกันตลอดทางนะครับ พอแวะเซเว่นซื้ออาหารทานกัน ก่อนเข้าเซเว่นเด็กผม ก็ถอดรองเท้าก่อนครับ ก่อนเข้าเซเว่น <laughs> มารยาทดีครับ ก็เดินทาง ไป ถึงกรุงเทพประมาณ สี่โมงเย็นครับ ผมก็เดินทางสองวันนะครับ เพราะว่าเดินทางวันแรก คือไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ค่ำไหนก็หาที่พักที่นั่นครับ ตอนเช้าก็เดินทางต่อ ก็กว่าจะหาที่พักเจอ ตั้งแต่สี่โมงเย็น ขับรถหลงทางกันตลอดทางเลยครับเพราะว่าทาง จะจอดถามเขาก็จอดรถลำบาก กว่าจะถึงที่พักก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับ ก่อนจะถึงที่พักนี่ทรมานมากครับรถติด เด็กปวดฉี่ไม่รู้จะทำยังไงครับรถก็ขยับไม่ได้ ก็เลย ข้างทางเลยครับรถก็ติดเป็นแถวอยู่ครับแต่ว่า <laughs> มันก็เริ่มมืดแล้วก็ มาทนไม่ไหวกันเด็กก็เลยฉี่กันข้างทางเลย เขาก็มองหัวเราะกันครับแต่ว่า <laughs> คิดว่าคนทั่วไปก็คงเข้าใจนะครับว่ารถมันติด ไม่รู้จะทำไงก็ ปล่อยข้างทางกันเลย ยืนยืนบังกันครับผ้าบังครับ ไปถึงที่พักก็ประมาณทุ่ม นิดๆนะทุ่มเศษๆถึงก็ สำรวจอุปกรณ์เครื่องบินที่เราทำมา มันพังครับก็เลยต้องทำใหม่ ทำเครื่องบินเสร็จก็พักผ่อน พอเช้าก็ออกไปหา ที่แข่งกับสถานที่ซ้อม ที่โรงเรียนนายเรืออากาศ ที่ผมพักแถวๆดอนเมืองนะครับที่จริงมันก็ไม่ไกลครับแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพก็หลงทางมั่งอะไรมั่งกว่าจะถึง ใช้เวลาก็ชั่วโมงกว่าครับกว่าจะถึง ไปถึงก็เจออาจารย์ หลายๆท่านพาเด็กมาซ้อมกันแล้ว เข้าไปดูโอ้โห อลังการมากครับสถานที่แข่ง แล้วก็คุณครูก็ปล่อยเครื่องบินกันบินสวยงามครับบินวน ปล่อยกันเป็นสิบลำเป็นภาพที่สวยงามก็แบบ ตื่นตาตื่นใจมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ไประดับชาติด้วย พอเห็นท่านบิน หลายๆท่านบินสวยกัน เด็กผมพอเห็นแล้วฟอยแล้วครับผมก็ฟอก็จะว่าแต่เด็กเลย เห็นเขาบินกันโอ้แล้วก็บินไกลเขาก็บินชนปูด สุดกำแพงสุดผนัง จำได้ปีนั้นนะผมเห็นครูต้นกับครูปุ๊ก ให้เด็กบิน บินดีมากครับแต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักท่านนะครับ บินสวยงามแบบ แล้วก็เจอ พออยู่สักพักนั่งไปมาเห็นเห็นครูเทพครับ ครูเทพกิติศักดิ์ม่อมพเนา ตอนนั้นท่านยังเป็นครูครับแต่ตอนนี้ท่านเป็นท่านรองเทพซะแล้ว เจอครูเทพผมก็ไปตีสนิทเลยครับเพราะว่า โอ้โหเห็น เห็นยางเห็นเครื่องบินที่ทำมาผมบอกโอ้ทำไมสวยงาม ปีกโครงไม้อะไรผมไม่เคยเห็นครับพวกโครงไม้พวกนั้น ใบพัด และขอ แต่ว่านั่งดูท่านก็เลย ก็มาดูยางของผมว่ายางผมแข็งมากยี่ห้อแมคโคร ก็เลยครูเทพแบ่งยางมาให้โอ้ต้องขอบพระคุณครับที่ แบ่งยางมาให้แข่ง ยางนิ่มมากยางงาช้าง ไม่เคยรู้จักยางเลยครับผม พอเห็นยางช้างนี่นิ่มจัง พอซ้อมก็สักพักก็เห็น เอ่อเห็นครูป้อน หิ้ว อุปกรณ์มาโอ้โหอลังการมาก ลางเครื่องมือท่านอลังการจริงๆ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักครับท่านใครชื่ออะไรครับแต่ แต่มันรู้ชื่อตอนหลังเนี่ย ไปดูโอ้โหเครื่องมือท่านเป็นระเบียบเรียบร้อย อุปกรณ์เป็นช่องเป็นล็อกเป็นล็อก <laughs> ส่วนของผมใช้ถุงนี่ครับ ถุงข้าวถุงข้าวที่ห้าโลครับมันจะมีถุงหิ้ว ครับผมใช้ถุง ถุงกระสอบข้าว ใส่อุปกรณ์ครับ ก็ก็เจอครูโย เจอครูขนองเดชวงสิงห์ เจอครูอำนาจศรีทะ ครูอำนาจนี้ ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นผอ.แล้วครับ ครูอำนาจนี้ก็ได้คุยกัน ว่าก็ถามผมมาจากไหนมาผมบอกอ๋อเพิ่งมาระดับชาติปีแรก นั่นก็มันบอกว่ามีโรงเรียนหนึ่ง ข้างในครูผู้หญิง ใช้ใบพัดสีส้มมาบิน ใบพัดอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าใบพัดนี้เขาเขาไม่ใช้กัน มีโรงเรียนที่ใช้ เขาก็มานินทาบอกผมเลยบอกอ๋อนั่นแหละครับ แฟนผมเองครับที่ ที่ครูอำนาจนินทาแฟนผมเองครับ แต่ก็อ๋อทำไมใช้ใบพัดแบบนี้ ผมบอก ผมหาใบพัดไม่ได้ครับก็เลย ได้ใบพัดแบบนี้มาแข่ง ซึ่งตอนตอนหลัง ครูอำนาจก็ให้ทั้งลวดทั้งใบพัดทั้งยางมาต้อง ขอขอบพระคุณครับที่เมตตา โรงเรียนเล็กๆแบบผมมา ซึ่งผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่ไม่ได้เป็นราชการครูครับ ภรรยาผมเป็นราชการครูครับ ก็ได้ให้ผมเข้าไปช่วย ท่านผอ.ก็ให้ผม ให้ผมไปช่วยสอนเครื่องบินที่โรงเรียนแฟน ซึ่งผมก็ช่วยสอนมาตั้งแต่ปีห้าแปดจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับ จะสอนทำเครื่องบิน ก็เวลามีแข่งที่ไหนท่านก็จะ ให้ผมพาเด็กไปแข่งครับต้องขอขอบพระคุณผอ.โรงเรียนบ้านทุ่งชุมพลนะครับ เพราะวันที่แข่ง ที่โรงเรียนในเรืออากาศพอถึงวันแข่ง ก่อนนะครับก่อน ระหว่างซ้อมกันระหว่างซ้อมก็ ผมไปห้องน้ำ ก็เจอครูโรงเรียนหนึ่งครับโอ้โห ดุมากครับเห็นนั่งดุเด็กเสียงดัง เด็กนั่งร้องไห้เลยครับ ครูคนนั้นก็คือ <laughs> ครูป๋องเองครับอาจารย์อภิชาติบุญสมยา ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักท่านนะครับแต่ผมรู้ ลีลาในการสอนท่านของส ดุดันมากเด็กนั่งร้องไห้เลย คือว่าปีนั้นผมนั่งอยู่กับโรงเรียนของโรงเรียนบากันครับจังหวัดกระบี่ ก็นั่งดูครูอภิชาติอภิชาติสอน สอนอย่างโหดนะครับ แต่มาตอนหลังผมถามท่านก็ท่านว่า เด็กชุดนั้นน่ะได้ดีกันหมดแล้วครับ เพราะว่า ท่านสอนอย่างเข้มแข็งนี่เอง ตอนแข่งถึงวันแข่งครับเด็กผม ปล่อยออก หนึ่งครั้งครับ ก็ได้เหรียญทองแดงมาได้อันดับที่สิบเอ็ด ทั้งหมดก็เอาสิบสองทีม โรงเรียนผมได้อันดับที่สิบเอ็ด ได้เหรียญทองแดงก็ผมดีใจกันมากแล้วก็เพราะว่า ปีแรกระดับชาติผอ.ท่าน เหมารถบัสพาเด็กพาครูไปเชียร์เลยนะครับปีนั้นที่โรงเรียนในเรืออากาศ และต้องขอบพระคุณ ครูเจตเจษฎาศรีนวลด้วยนะครับตอนนั้นท่านเป็นกรรมการ แล้วครูวิรัตปุ๋ยกระโทก ท่านก็ให้โอกาส ท่านก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่าอืม ว่าโรงเรียนผมใช้ใบพัด <laughs> ประหลาดมาก ต้องขอขอบพระคุณ ท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นผอ.เจษฎาศรีนวลแล้วครับ ก็ ดีใจครับ ที่ได้ได้เจออาจารย์หลายๆท่านครับปีนั้น ก็ ทีมน้องใหม่ ผมเป็นทีมน้องใหม่จริงครับอุปกรณ์ก็ ไม่รู้จักเพิ่งเห็นปีนั้นนะครับ ไอ้ลอกลอกหมุนยางอะไรก็เพิ่งเคยเห็นครับ ก็ได้ประสบการณ์มามากมายครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่ อาจารย์หลายๆท่านที่ ส่งอุปกรณ์ส่งเครื่องมือแล้วก็ ให้ความแนะนำมาโดยตลอด เดี๋ยวผมจะไล่ฟัง อี พี ที่สามนะครับ ว่า ต้องขอบพระคุณ อาจารย์ที่ที่ให้มา อี พี นี้ก็ขอ จบเท่านี้ก่อนนะครับก็ พบกัน อี พี ที่สามนะครับ สวัสดีครับ